เฮ็ดหยังกินมื้อนี้ เชฟน็อกครับ
นี่ครับวัตถุดิบหลักของเราครับ
หอย หอยยังนี่
หอย นางรมครับ
เออของไหนลง
อ๋อ หอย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 นางรมครับ
หั่นไหมหอมไหม
บอมสิให้
เดี๋ยวเขาเตรียมวัตถุดิบก่อนครับอันดับแรกนี่หอมแดงหอมแดง เสียบตาแล้ว แล้วอีกอย่างต่อครับ บ่ได้ซึ้ง บ่ได้เสาหยังดอกครับ หั่นหอมคักๆนี่นะ แล้วก็ สะระแหน่
สาระแหน่
เขียนจังไดสะระแหน่ สะระแหน่ มีสาระอย่างเนี้ยโอ้สะระแหน่
โอ้นี่พริก
ปาดใส่เบิดนี่แล้วบ่
โอ้วัตถุดิบเนาะ
พริกเผาเนี่ย
กระเทียม
โอ้ย
กระเทียม
มึงเฮ็ดเลี้ยงบ้านบ่วะ
พริกเผา
พี่เผาครับพี่เผา
ถ้าไปในท่าเด่นก็มีไม่ท่าที่เท่จะทึ่งที่ดอก
เอาเฮ็ดกินบ้านๆเนาะสูตรบ้านๆเฮ็ดน้ำได้เลยผู้อยากเฮ็ดกินน้ำ
เดี๋ยวที่ไทยเบิ้ง
เฮ็ด
กับแก้มสูตรเด็ดว่าแม่นหยังดอกครับ69
กับแก้มนะครับมันกับเขา
เฮ็ดกับเขาวเอ้ยเฮ็ดกับแกล้ม เฮ็ดนี่เฮ็ดแต่กับแกล้มเนาะบ่เฮ็ดกับเขาว
เวลากินเขา
โอ้ มาแล้วใส่เนาะมื้อนี้
มาแต่ไฮ่แต่นาคือเก่าหั่นล่ะ
เลิกงานแล้ววะ
เลิกงานแล้วครับเลิกงานแล้วครับ
มื้อนี้
มื้อนี้มาจวด
เชฟน็อกสิพาเฮ็ดหยังกิน
หอยนางรม
เอิ้ง อันนี้อิหยังนี่
อ่อมหอยนางรมครับผม
อันนี้มัน เป็น ยาว่านชักมดลูก
ชอบลูก เอามื้อนี้ยำหอยนางรมครับ
แก้ว
เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่า
แก้วแก้วครับจวดกันให้เก่าแล้วครับผมแก้วแก้วจวดจวดบ่ได้หยังครับแต่ละมือบ่ได้หยัง
เชฟด็อก อ้วน เอาเตรียม เครื่องเตรียมเครื่อง
เลิกกันมาบ่ได้หยัง
ในตัวได้กินเลยเนี่ย
เมาอย่างเดียว
เพจนี้มีแต่กับแกล้มครับโอเคเตรียมเครื่องครับ
อันนี้ขั้นตอนการเจียวหอมนะครับผม
ยาว <laughs> ยาว เฮ็ดดังนี่ครับ
เราต้องลวกหอยจักหน่อยนะครับแต่ไม่ได้เห็นมันสุกเลยครับ
เออผ่านน้ำร้อนได้ซื้อบ่
แม่นครับขาเสียครับขาเสีย
เออขาเชี่ยเอา ลวก บุยพอแล้ว
พอครับยกขึ้นครับบนหลา
ปิดไฟ เออ
เท่านั้นแหละครับ
ถ้ามันละเพราะมัน ขาเชื่อ
พอล้างน้ำทะเลครับ
บุย
มัดเท่านั้น
เบียกน้ำเย็นเลย โอเคครับ เชฟน็อกใส่เวลาลงมือแล้ว
จบ สต๊อปดิ
เอา
อันดับแรกพริกเผานะครับ เปิดเลย
เปิดเลย <laughs> เปิดเลยมันก็บอกถึกแล้วฟ้า ละลายน้ำอุ่นบ่
พี่ครับหมอค้นเขาครับ
หนูสิใส่สิได้พี่
แมนครับ
เอา
พริกเผา
ตา
2 ช้อน
สองซ้อนบักพูน
2 ช้อนพูนพูน แม่ประนอม
ส่งไม่ซีมเลยเด้อแม่ประนอม
ถ้าดังกะ ค่าโฆษณากับไม้เลยถ้าชิปนี่ดัง
<laughs> แซ่บย้อนแม่ประนอมเด้อวะ
แมน
เอ้ย
นี่ตั้งไว้เห็นตรงนี้เลยครับนี่ตั้งไว้เห็นตรงนี้เลยครับนี่
เฮ้ยขายของเก่ง <laughs> เอา
ร้อนน้ำเดือดครับ
เดี๋ยวแล้วครับ
เดือดแล้วครับเดือดแล้วปิดแก๊สครับ น้ำร้อนละลายน้ำพริกเผา
ตำพริกละลายแม่น้ำ
พ่อครับสำนี ใจหลายบ่ได้ครับ เปียกน้ำ
เอาแบบเจ้มจนบ่มื้อนี้
เจ้มจนครับ เกาหลีน้ำประปาแพงครับใส่หลายบ่ได้
คือว่าฟรีได้ข่าว
เอาเถอะ
<laughs> ได้ข่าวว่าฟรีได้ตึกเนี่ย
อันนั้นเกาหลีเหนือวะ คนให้พริกเผาละลายจนหมดนะครับผม เจ้าไทยหรืออีสานเนี่ย
อีสานพาเซินเนาะมึงก็ต้องอีสานตัว
เอาเดี๋ยว คนให้พริกเผาละลายจนหมดนะครับผม
เออคือยังหัดเว้าอีสานเนี่ยล่ะ
เอาว่าเป็นธรรมชาติเลย
เว้าธรรมดานี่ล่ะบ้านเฮานี่ล่ะ
เอาเถอะ
เมนูกับแกล้มเด็ดๆครับมื้อนี้
พอพริกเผาละลายหมดแล้ว
อันไทบ้านใดครับอันละลายเนี่ย
ไอ้บ้านหนองประโดครับ น้ำตาล หนึ่งซ้อนครับผม ครึ่ง
เออแม่ว่ามันสิหนึ่งช้อนซื่อๆ
ผงนัวครับ
ผงนัวนี่ใส่หลาย
ตามใจครับผม
ใส่หลายแซ่บหลาย
คือกันครับคือกัน
มึงก็บ่เทกรอกปากกูรู้เองในคลิปนั่นได้วะ
บ่ได้หยัง
โอ้มันแซ่บย้อนนั่นหลังนี่ดอกวะ
แม่น
มาแล้วว่า
น้ำปลาครับผมน้ำปลา
น้ำปลา
ที่ปรสโอ้บ่าวบ่าวโฆษณาบ่เข้าดอกบ่บอก
ทิพรส ใส่หลายเข้มหลายวะนะ
แม่นครับสองซ้อนครับผม
สองซ้อน
ย่านเข้มไม่ด้วยนี่
สูตรนี้สำหรับ อันนี้ประมาณ2 ขีดนะครับเด้อ หอยนางรม
บักนาวลูกหนึ่ง
บักเวอร์ดอกนี่
บักส่งเกี้ยงครับ
บุย เอา
ใส่ให้สามีให้เบิ่งซื่อเฮ้ยใส่อีกอยู่
ไปอีกบอกกันเนี่ย
ฮะ
เอาสมๆเนี่ย2 เปียง
มักสมก็ใส่หลายครับผม แล้วแต่ความชอบของเฮา
อุ้ยว่าน้ำไหลดีวะน้ำไหม
น้ำไหลครับออกเข้มๆแน่ขี้มือคนเฮ็ด
ไม่เป็นไร นัว ล้างมือตลอด
ต่อไปตะไคร้หอม
ตะไคร้
ตะไคร้ซื่อๆหัวชิงไคร้
หัวขิงไคร้ซอย
ใส่เลย
ใส่ไป ใส่เลย ต่อไปอีก
ต่อไป กระเทียมซอย
กระเทียมนี่อะไรมาเนิน
มุลา
<laughs> กระเทียม
พริก
พริกซอย
หั่นครับผม
แม่บัดกระเทียมคือซอยบัดพริกคือหั่น
ปนกันไป
<laughs>
หาคนเมืองมีลาวมีไทยย่านฟังบ่เข้าใจ เด้อครับพี่น้อง
เอาจากก่อนกันเหรอ
คิดบอก ต่อไปกระเทียมเจียวครับ ใส่ จุกุ้มหน่อยหนึ่งครับจงไว้โรยหน้าครับผม
เฮ็ดไปต้องอารมณ์ดีไปเอา บักคำผานเนี่ยก่อนเนอะ
แมน บอดีกว่า
<laughs> หอมแล้วครับพี่น้องหอมแล้ว
หอมตัวใส่หอมเนาะ
โอ้ยน้ำลายแตก
ต่อไปที่เด็ดของเรา
หอย
หอยนางรม
โอ้ยสิใส่กับลูกพอพร้อมพามเลย
ใส่เลย
อันนี้มันไม่ค่อยอยากขายคลิปนะครับพี่น้อง
บ่ได้หยัง ใส่ได้กับคนครับผม
อย่าขนเหียงหลาย
ว่าเป็นหยังห
เดี๋ยวหอยซ้ำ
อยชี้หนี
โอ้มาแล้วมาแล้ว
สุดท้ายเลยนะครับผม
สุดท้ายและท้ายสุด สะระเน
สารเน บ้านๆเอิ้นว่าเสือกไอ้นั่นมันสารแหน่บ่ได้สารไอ้หยังเขาเอิ้นหยัง
เอิ้น อยู่บ้านเอิ้นอิหยังวะ
สารแหน่ คล้ายๆเสือกอะ สารแหน่ครับผมสารแหน่ลืม
เออ
แต่นี่สารแหน่ ใส่โลด
อุ้ย ใส่แม่มทั้งถ้วยเด้อ
เอ้าโมเมนต์บ่โอ้ยใส่ผิดครับใส่ผิดเอาถ้วยออกครับผม
เบิ่งผู้ล่างถ้วยหนายากแล้วครับ
คนครับคน เสร็จแล้วครับเดี๋ยวมาเบิ่งตอนจัดจานด้วยครับพี่น้องครับ
โอเค
บ่ได้หยัง อยู่เลย หล่นบ่นี่
บ่ล้นหรอก ใส่ไปเลยใส่ไปเลย อุ้ยเข้มข้นมาก
มื้อนี้เข้มข้นครับพี่น้องซุมื้อเฮ็ดนี่น้ำเจเลียวครับแต่มื้อนี้แบบเข้มข้นครับผมจัดให้เป็นพิเศษครับผม
แค้นๆเลยใช่ไหม
แค่นๆละพี่น้องชาวไทย
เอาละไม่ล่างเนี่ย
บ่ ขี้ข้าล่าง ถึงขั้นตอนการจัดจานนะครับผม นี่
สาลาเน
ไอ้ยวนเกาหลีมันบ่มีไอ้เกษตรครับผม
นี่ละ
ถ้ามีเกษตรนี่โอ้ยนัว
ครับ
ว่าไอ้ไผ ถ้ามีเกษตรนี่ ขาดบ่ได้ก็คือหอมเจียวครับผม โรยหนา
โรยมันเข้าไป
โรยหนา โรยหนา
โรยหนามึงเนี่ย
คนละหนา
เทียหลุดยัง
โอ้โรยโรยโรย
โอเคเสร็จแล้ว
เสร็จพร้อมรับประทานครับผม
โอ้ยหาแล้วครับเชฟน็อก เนี่ย ยำหอยนางรมสูตรเชฟน็อกครับเดี๋ยวเขามาซิมเบิ่งเป็นยังไง ขออนุญาตเด้อ เอาก้อนหมูเลยล่ะ ทำยังไง โอ้ยน้ำลายแตก ครับ โอ้ยมือสั่น อาจารย์เดี๋ยวคนจะมา แซ่บดีวะใครดีวะ แซ่บครับแซ่บ ตามเลยแฟนเนี่ยลองเบิ่งลองเบิ่งฮะ ทีมเบิ่งทีมเบิ่ง
ไปซิม
คำยังไง
เดี๋ยวเราก็จัดการ
บ่ ท่านได้ชิมเลย
ใช่ปะ ครับ เอาเนาะเห็น
มา ตัดส่วน
คำตาสวด
เป็ดด้วยเหรอพูดว่าบ่เผ็ดวะ
ผู้ใดว่าบ่เผ็ดเลยเนี่ย
ทำหน่อยโพสเอา
ทีเด็ดครับทีเด็ด
ทีเด็ด
อย่างนี้
ดอดุกครับดอดุก เป็นไหนครับ
สบายสบาย
แซ่บหลาย
กินไรแซ่บไรกินหน่อยแซ่บหน่อย
สมเขาลำเลือนนะ
สุดยอด
เอา แก่ขาว มาเชฟน็อก เฮ็ดแล้วบ่กินนี่บ่ได้หยังเนี่ยเบื้อ
แก้วครับผมสวัสดีพี่น้องแมว
โอเคครับ
เดี๋ยวรถไทย
ปิดคลิปให้นะครับ
ผู้ใด
ดาดุก
ปิด
ปิดคลิปไว้
ฟาร์มมึงโชว์ยังเป็นรถไทยอยู่มั้ย
จะแก้วกัน ฮะ
ร้องอีกคำครับร้องอีกคำ โอ้เห็นไหม ตัวแบบไงวะ หอมเจียวหอมเจียวเน้นหอมเจียว บุ๋ยช้ำยังไง
ขนาดเบิ้งในกล่องน้ำลายแตก
เห็นนะ
เออก็ยังกลืนน้ำลายน้ำเลยนะเมื่อกี้
เน้นน้ำลายแดง เดี๋ยว
บุ้ย
บ่บุ๋ย
ไอ้
ลีลาเนี่ยลีลาเนี่ย
เลย
เอาหนีพร้อมเลยเนี่ย เอาครับ ลองเบิ่ง
สูงมาเลย
แซ่บดีว่ะใครดีว่ะ ครับ
มัน ได้ของไป
ครับ แซ่บ เชฟนอกคนนี้
ได้ของไป
ยำหอยนางรมครับ
เอามาเมียกำลังจะลงไปนี่เมีย
กดไลค์กดติดตามเลยครับคลิปหน้าสิไปเซิร์นเขาครัวทางไหนไปเฮ็ดนี่ยังกินอย่าลืมครับ กับเพจเกลี้ยงจานเด้อวิธีทำไปเบิ่งอยู่ในเกจเกลี้ยงจาน นี่ครับ แซ่บดีว่ะใครดีว่ะ
ถุงเก่ามันมีอยู่ตัว